มานะฮะงานแรก จะเป็นอย่างไร
อ้าว
เหยียบอะไรวะเนี่ย
ตามตามตาม อ้าวลง
อันนั้นยางแบนแล้วแต่ทางนั้น
นะ
ยางแบนนะ
ไม่ใช่แล้วครับลงเลย อ๋อไม่เข้าร่อง
ฮะ
ผมว่าครับสูงมาสูงมาสูงมา ตาม
เอาลงเลยลงเลยโมถือหรอกลงเลย เออ แม่แรงข้างล่างนะน็อตมุดลงไปน็อต
เดี๋ยวไม่แรงไม่แรง
เอา ลองดูทีนี้ ได้ไหมปะ เอาถอยออกเลยนาย ถอยออกไหมโอ้ โอ้มาตรฐานไหมป่านี่ครับมันเอียงยังไงป่า ฮะ ทางนี้ทำไมล้อมันเอียงอย่างไร มันจะ เนี่ยล้อไอ้เนี่ย มันจะ ควัดไหม
ไม่น่าครับผม
นะ
ลองลาก
ลองลากดูก่อนไหม
ครับลองลากดูก่อน
เอา อย่าเพิ่งมัดก็ได้ลากดูก่อนว่า มันจะเลี้ยวไหม โฟย้ำออกไปไหมโฟ เดี๋ยวลากดูครับ มันเอียงไปงานแรกครับตัวนี้นะครับเป็นตัว ค้ำ เฮ้ยไม่ใช่ไอ้ที่ช้อนล้อนะช้อนล้อแบบว่า นี่ไซโคนป๋าแกโอ้โหสุดยอดเลยวิ่งมาจากสมุทรปราการเลย นะ ตัวตำนานเลยแหละ แอร์เย็นเฉียบเลยแหละครับ หัวบอลด้วย บางคนเขาจะบอกทำไมไม่ลากสามขานะลากสามขาไม่ได้นะล้อมันมีปัญหา
เดินหน้าไหมครับเดินหน้าไหม ลงมาครับลงมาเลย เดินหน้าไหม
ซ้ายไปซ้ายไปเดินหน้าไหมปะ
หน้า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 บัวครับ
เดินหน้าไหมครับ
อร่อยบดิดีดด้องดีโอ้ หน้าหน่อย ตั้งน้ำมันสม
อย่างบอกจะไหนโฟเลยนะฮะ ตรงไปครับปะ
ตรงไปก่อนครับตรงไปก่อนตรง หักตรงหักสายครับ ตรงหักสายไปอีกไปอีก ไปอีก ไปอีกไปอีกไปอีก
ไกลๆเลยเดินหน้าไปตรงไปเลย
ตรงตรงตรง
โอเคตรงมาครับอันนี้
ตรงมาตรงตรงไปครับตรงอย่างเดียวเลย ตรงตรง ตรงตรงอย่างเดียวเลยครับตรง ตรงมาตรงมาแล้วตรงมาไม่ต้องหัก ตรงมาครับตรงมาอีก ตรงมาอย่างเดียวแล้วตรงมา มามาครับมา โอ้
กึบ
ต้องมาเลย
ล็อกเลย กึบ ยังไงปะลองเดินออกก่อนไหม ล้อมันจะฝัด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 ไหม นะ
ทำไมล้อมัน ขึ้นเองสิเรื่องนี้
ยัง
ทำไมไม่สาด แล้วทำไม มันแดะว่ะมันแดะ
เอาลองเลี้ยวลองดูหรือเปล่ามันจะฟัด
ตรงก่อนนะมันประต่ำ
บอกว่าไปเลย ตรงมาเลย โอ้บอกถึงเราปลาเนี่ย มันจะกลับได้ไหมเนี่ยมันเบียด เหลือเกินเนี่ย
ว่ามันหนัก
ล้อมันเอียงเกิน โอ้หลุดแล้วครับ ฮะ
รุดออกมันรุดออก
รุดออก
โอ้ต้องผูกสเตย์ต้องผูกก่อน
บ่
ผมไม่ผูกผมก็ลองดูก่อน
ลองดูก่อน มันเอียงอ่ะมันพับอ่ะเอาโฟกลิฟต์มาโยกนะ
ล้อมันเป็นตะเกียง
เอาอันนี้ออกแล้วงาเสียบใต้ได้ป่ะครับ มันจะเลี้ยวแล้วแต่ว่า ไม่ได้มัด
แต่มัน
แล้วข้างบนจะเลี้ยวตาม
ไปเลยเลย ไปเลยซอยสังกะสีเลยนะ
หน่อยหน่อยหน่อย หน่อย อ๋อ
ถอยรถไหม
ถอยต้องถอยไปแล้ว
ถอยไปถอยไป พอพอ พอพอ
พอพอ โอ้เยอะเกินไปหน่อยถอยหน่อยนึง
พอพอวางเลยนะวางเลย มันจะ ถึงไหมเนี่ยปะ
เราเอาคนเดียวก็ทำแบบนี้นะครับ
งานแรกเลยนะ
ไปได้มาไกลแต่ว่าทุลักทุเล
ตัวที่เราเยอะๆมันไม่เยอะนะแต่ว่าตัวนี้โอเคกว่า
ตัวนี้โอเคกว่า
คือเวลาวางแล้วล้อมันต้องแบะแบบนี้ใช่ไหม
จริงๆแล้วมันก็ไม่แบกมันอาจจะต้องไปตั้งองศาล้อใหม่ เพราะตอนลองอ่ะมันไม่มีน้ำหนัก
ถ้ามันแบะมันจะไม่ขาด